สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 6 มกรานะคะ เป็นวันสำคัญเกี่ยวกับศาสนาของชาวคาทอลิกนะคะ เรียกว่าเทศกาลเอพิฟาเนีย ซึ่งวันนี้จะมีหญิงชราคนหนึ่งที่มีชื่อว่าตามความเชื่อนะคะ มีชื่อว่าเบฟาน่า จะเอาขนมมาแจกเด็กๆนะคะ แล้วก็ตาม ประเพณีแล้ว เราก็จะมีการรวมมี Family Gathering กันนะคะ แล้วก็จะมีการนำของขวัญไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ ซึ่งวันนี้นะคะก็ได้เตรียมตะกร้านี้นะคะ ไปเยี่ยมครอบครัวของแฟนค่ะ ในตะกร้านี้ก็จะเต็มไปด้วยขนมหลากหลายชนิดนะคะ ก็จะอธิบายให้ฟังนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันแรกนะคะ จะเป็นหมากฝรั่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ลูกอมนะคะ ข้างในก็จะเป็นลูกอมนิ่มๆไส้นมนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ลูกอมรสมิ้นท์ อันนี้ก็จะเป็นลูกอมรส ขิงแล้วก็มะนาวค่ะ ส่วนอันนี้เป็น คล้ายๆลูกกวาดนะคะ มีรสชะเอมเทศแล้วก็น้ำตาลเคลือบอร่อยมากนะคะ นอกจากนี้ก็เป็นลูกอมเป็น เจลลี่ เยลลี่รสชะเอมเทศ สองอันนะคะ เยลลี่รสชะเอมเทศ ลูกอมไส้เนยถั่วค่ะ เยลลี่รสบลูเบอรี่ค่ะ เยลลี่รสส้ม เมล็ดกาแฟเคลือบช็อกโกแลต ลูกอมนะคะ รสชะเอมเทศเช่นกัน เพราะว่าคุณแม่แฟนชอบมาก ส่วนอันนี้ก็เป็นคุกกี้เนยช็อกโกแลต ส่วนที่เห็นนี้นะคะ ก็เป็นช็อกโกแลตหลากหลายรสชาติค่ะ อันนี้เป็น เมล็ดกาแฟรสพริกนะคะ มีช็อกโกแลต แล้วก็มีกาแฟ แล้วก็มีรสพริกด้วยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเมล็ดกาแฟที่เคลือบช็อกโกแลต แล้วก็รส องุ่นค่ะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตเหล้ารามรสส้ม ช็อกโกแลตเหล้ารามรสเชอรี่ค่ะ